สวัสดีครับ อาจารย์กฤษณะ โนนใหม่นะครับ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการ Phetkasem นะครับ หัวข้อวิจัยก็คือการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับ วิชาการเขียนการ์ตูนช่อง โดยใช้วิธีการเรียนแบบระดมพลังสมองนะครับ ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่สองนะครับ สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการ Phetkasem กรุงเทพมหานครนะครับ จุดประสงค์การทำวิจัยในครั้งนี้นะครับ หนึ่ง นะครับ เพื่อศึกษาและพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาการเขียนการ์ตูนช่องนะครับ ข้อสองนะครับ เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สอง สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการ Phetkasem วิชาการเขียนการ์ตูนช่องนะครับ ระหว่างกลุ่มที่ใช้การเรียนการสอนแบบระดมพลังสมอง และกลุ่มที่ไม่ใช้การเรียนการสอนแบบระดมพลังสมองนะครับ สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อการเรียนการสอนแบบระดมพลังสมองนะครับ ในวิชาการเขียนการ์ตูนช่องนะครับ ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สอง สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการ Phetkasem ครับ ตัวแปรต้นนะครับ การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาการเขียนการ์ตูนช่อง โดยใช้วิธีการเรียนแบบระดมพลังสมองนะครับ ตัวแปรตามนะครับ ประสิทธิภาพของการจัดการเรียนรู้ และวิชาการเขียนการ์ตูนช่องนะครับ ทักษะการเรียนรู้แบบระดมพลังสมอง และวิชาการเขียนการ์ตูนช่องครับ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และวิชาการเขียนการ์ตูนช่องครับ ความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อการจัดการเรียนรู้ และวิชาการเขียนการ์ตูนช่องครับ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะครับ ประชากรที่ใช้ในการวิจัยนะครับ ก็คือนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สอง วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการ Phetkasem นะครับ ที่ลงทะเบียนเรียนรายวิชาการเขียนการ์ตูนช่องจำนวนสามห้องเรียนนะครับ มีนักศึกษาจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คนครับ กลุ่มตัวอย่างนะครับ ที่ใช้ในการวิจัยก็คือนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สอง ห้องปวช สองทับสิบสี่ นะครับ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการ Phetkasem ครับจำนวน สี่สิบเจ็ด คนนะครับ โดยใช้วิธีการจับฉลากเลือกนะครับ สุ่มตัวอย่างในห้องเรียนนะครับ จากทั้งหมด สาม ห้องเรียนครับ กิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ ก็ได้ให้นักศึกษาจับกลุ่มนะครับ แบ่งแบ่งกลุ่มกันนะครับ สองถึงสาม คนนะครับ แล้วก็มีกลุ่มที่ไม่ได้ใช้วิธีการเรียนแบบระดมพลังสมอง สอง กลุ่มนะครับ แล้วก็ให้นักศึกษาที่เรียนแบบระดมพลังสมองเนี่ยนะครับ จับกลุ่มกันนะครับ โดยที่ผู้สอนนะครับ ได้ให้เขียนข้อที่ชอบ ข้อที่ไม่ชอบมานะครับ แล้วก็เอามาลงตกผลึกนะครับ สิ่งที่อยากจะทำในการ์ตูนของตัวเองนะครับ ผู้สอนก็เริ่มให้นักศึกษาคุยกันทุกอาทิตย์เลยที่ที่ที่เรียนนะทุกครั้งที่เรียนก็จะให้มานั่งคุยกัน โดยที่เราก็ให้โจทย์ไปด้วย อย่างเช่น จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพระเอกย้อนเวลากลับไปหาอดีตได้นักศึกษาก็จะต่อยอดกัน อันนี้ก็จะเป็นภาพคลาสรูมที่ให้นักศึกษาส่งงานนะครับ เราก็จะวางงานเป็นอาทิตย์อาทิตย์ให้นักศึกษาส่งทุกอาทิตย์นะครับ ติดตามการส่งงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานที่นักศึกษาทำส่งนะครับ ทางด้านขวาสุดก็จะเป็นปกการ์ตูนช่องที่นักศึกษาทำส่งนะครับ โดยที่ให้ส่งเป็นปกแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี คิว อาร์ code ด้านล่าง สามารถสแกนแล้วก็อ่านได้ทั้งเรื่องเลยครับ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลการวิจัยครั้งนี้นะครับ ผู้วิจัยนำเสนอรูปแบบตารางตามลำดับดังนี้นะครับ หนึ่ง แสดงผลการหาประสิทธิภาพของแผนการจัดการเรียนรู้แบบระดมพลังสมอง และวิชาการเขียนการ์ตูนช่องของนักศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สองนะครับ จากการทดลองใช้นะครับ จากตารางที่หนึ่งนะครับ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล พบว่าการหาค่าประสิทธิภาพของแผนการจัดการเรียนรู้แบบระดมพลังสมอง และวิชาการเขียนการ์ตูนช่องของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สองนะครับ จากการทดลองใช้มีประสิทธิภาพสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในสมมติฐานที่หนึ่งครับ จากตารางที่สองนะครับ แสดงผลการวัดทักษะการเรียนรู้แบบระดมพลังสมอง และวิชาการเขียนการ์ตูนช่องจากกลุ่มตัวอย่างนะครับ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลพบว่าผู้เรียนที่เรียนผ่านการจัดการเรียนรู้แบบระดมพลังสมอง และวิชาการเขียนการ์ตูนช่อง ในภาพรวมอยู่ในระดับทักษะการเรียนรู้มากที่สุดนะครับ หากพิจารณาแต่ละทักษะพบว่าผู้เรียนมีทักษะการใช้โปรแกรมมากที่สุดนะครับรองลงมาก็คือทักษะการเขียนบทนะครับ และทักษะการนำเสนอผลงานไปเผยแพร่นะครับ จากตารางที่สามนะครับ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลพบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนที่เป็นกลุ่มตัวอย่างจำนวน สี่สิบเจ็ด คนนะครับ มีค่าเฉลี่ยก่อนเรียนเท่ากับ สิบหกจุดห้าเจ็ด คะแนนนะครับ และหลังเรียนเท่ากับ ยี่สิบห้าจุดศูนย์หก คะแนน เมื่อเทียบกับข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูล พบว่าผลคะแนนสอบหลังเรียนของนักเรียนสูงกว่าก่อนเรียนนะครับ กับตารางที่สี่ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลพบว่าผู้เรียนมีความพึงพอใจต่อการเรียนรู้แบบระดมพลังสมองครับ และวิชาการเขียนการ์ตูนช่อง ในภาพรวมอยู่ในระดับพึงพอใจมากที่สุดนะครับ หากพิจารณารายด้านพบว่าผู้เรียนมีความพึงพอใจด้านรูปแบบและเทคนิคการสอนมากที่สุดนะครับรองลงมาคือด้านผู้สอนและด้านเนื้อหาสาระนะครับ สรุปผลการวิจัยนะครับ ข้อหนึ่ง การหาค่าประสิทธิภาพของแผนการเรียนรู้แบบระดมพลังสมอง และวิชาการเขียนการ์ตูนช่องมีประสิทธิภาพเท่ากับ แปดสิบแปดจุดหนึ่งแปด และ แปดสิบเก้าจุดสามแปด นะครับ ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์นะครับ สอดคล้องกับสมมติฐานที่หนึ่งนะครับ สอง ทักษะการเรียนรู้แบบระดมพลังสมองและวิชาการเขียนการ์ตูนช่องในภาพรวมอยู่ในระดับทักษะการเรียนรู้มากที่สุดนะครับ สอดคล้องกับสมมติฐานที่สองครับ สาม ผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้แบบระดมพลังสมองและวิชาการเขียนการ์ตูนช่องมีค่าเฉลี่ยก่อนเรียนเท่ากับ สิบหกจุดห้าเจ็ด คะแนน และหลังเรียนเท่ากับ ยี่สิบห้าจุดศูนย์หก คะแนนนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลพบว่าผลคะแนนสอบหลังเรียนของนักศึกษาสูงกว่าก่อนเรียนนะครับ มีค่า t-test แบบ dependent นะครับ เท่ากับ สิบเก้าจุดห้าสี่ นะครับ อย่างมีนัยสำคัญนะครับ ทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า สอดคล้องกับสมมติฐานข้อที่สามนะครับ ข้อสี่นะครับ ความพึงพอใจต่อการเรียนรู้แบบระดมพลังสมอง และวิชาการเขียนการ์ตูนช่องในภาพรวมอยู่ในระดับพึงพอใจมากที่สุดนะครับ สอดคล้องกับสมมติฐานที่สี่ครับ ข้อเสนอแนะในการนำผลการวิจัยไปใช้นะครับ ข้อหนึ่ง ผู้สอนเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีโอกาส ในการนำเสนอผลงานนะครับ ผ่านรูปแบบการนำเสนอที่หลากหลาย เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความคิดสร้างสรรค์ในการนำเสนอนะครับ ข้อสอง ผู้สอนเป็นผู้ร่วมดำเนินการอภิปรายผลการศึกษาโดยให้ข้อเสนอแนะ ข้อแนะนำนะครับ พร้อมทั้งกระตุ้นให้เพื่อนร่วมชั้นเรียนได้แสดงความคิดเห็นเพื่อกระตุ้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งทำให้ ผู้เรียนมีองค์ความรู้หลากหลายและยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับ ข้อ สาม ผู้สอนนำแผนการจัดการเรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาที่มีความสอดคล้องกันเพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดกระบวนการเรียนรู้ผ่านการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายนะครับและได้แสดงถึงศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่นะครับส่วนข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งต่อไปนะครับ หนึ่ง ผู้วิจัยอาจจะมีการศึกษาการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบอื่นๆนะครับเพื่อช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดทักษะการเรียนรู้แบบระดมพลังสมองเพื่อนำมาเป็นแนวทางในการพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพสูงสุดนะครับ สอง ผู้วิจัยควรศึกษาแนวคิดอื่นๆให้มีความสอดคล้องกับทักษะการเรียนรู้แบบระดมพลังสมองเพื่อเป็นแนวทางในการจัดการศึกษาให้กับผู้เรียนอย่างมีศักยภาพพร้อมก้าวสู่โลกของการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ